ขอกราบสวัสดีกับท่านเลยนะครับ ผมก็ แล้ววันนี้อยู่ผมนะอีกคุงเกมซีนะครับผมก็สำหรับที่นี้ผมก็จะโม channel บอส ไลน์บอสไซบอสไซทีวีนะครับบอสพา channel อะไรนี่แหละนะครับก็ channel นี้นะครับผมเฮ้ยเน็ตกูกะ channel นี้จะรับทำ intro ไหมครับนะครับ อย่างที่ผมเลียนแบบ FC ไป FC คุงนั่นแหละนะครับ FP ไปคุง เฮ้ยเจ็บจับตุยตูดนี่เลยเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่เราตุยตูดเลยตัวนี้แบบเนี่ย <laughs> ผมก็ เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับชอบตุยตูดคน โอเค ก็เดี๋ยวมาดู intro ของผมกันเลยเนี่ยครับ intro ของผมนะถีบใครอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันตุยตูดคนเลยนะเพลิสไปเลย อย่าว่าผมเป็นเกย์นะ ผมชายร้อยแทง ชายร้อยมาผสม50โอเคเพลิสไม่มีครับพับปิดนะครับ ช่องปิดเหมือนกัน ช่องปิดเหมือนกันนะครับ โอเค เกี่ยวกับของเขานะครับ สวัสดีครับผม บอส สไตล์ไฟไฟช่วยอะไรนั่นแหละ channel นะครับ แล้วก็หมด เป็นสมาชิกทูเมื่อ ก็27 สิงหาคม พศ 2016 นะครับ ก็นานแล้วนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ อะไรยังไงก็ฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วกดลูกกระดิ่งเขาด้วยกันครับผมก็ถ้ากดแล้วก็มาสั่ง intro เขาได้เลย นะครับจริงๆแจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีซ้ำใครแน่นอน Let's go อย่าลืมนะครับมากดติดตามให้เขาด้วยกันนะครับ จะเป็นกำลังใจให้เขามากเลยนะครับ ทำมาต้อง2 ปีแล้วผู้ติดตามถึงเพิ่ง15เองครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะครับ ทำคลิปหรือทำ intro ให้ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ101ถ้าถึง100ผมก็จะดีใจกับเขามาก ครับผมก็เขาอาจจะมีกิจกรรม ทำ500คนนั่นกูเวอร์ไปแล้ว ก็นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมมาเป็นสายลมกับผมล่ะ สำหรับนี้ ขอตัวตัวทีหน่อย